วันนี้พาทุกท่านมาชม All New Honda BRV รถมินิ MPV 3 แถว 7 ที่นั่ง ซึ่งได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคาดว่าจะทำการเปิดตัวในประเทศไทยเร็วที่สุดช่วงปลายปีนี้ จนถึงต้นเดือนปีหน้า 2022 รายละเอียดตัวรถของ All New Honda BRV จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกนะครับ เรื่องการดีไซน์ Honda BRV ตัวใหม่นี้มีการปรับเปลี่ยนการดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันนะครับ แต่จะมีการคงเส้นสายเดิมไว้นะครับบริเวณข้างประตู เรามาเริ่มดูกันที่ด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ที่มาในสไตล์ที่เป็นเหมือน SUV นะครับ กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมกับการขยายโลโก้ Honda ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เชื่อมต่อกับตัวไฟหน้าที่เป็นแบบ LED นะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตัวกันชนด้านล่างนะครับดีไซน์ใหม่นะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับพร้อมกับตัวคิ้วที่เป็นขอบตัวไฟตัดหมอกนะครับทำให้รถมีความบึกบึนมากกว่าตัวเดิมนะครับ พอมาดูที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ มาพร้อมกับล้ออลลอยดีไซน์ใหม่นะครับเป็นสี two-tone นะครับดำเงา พร้อมกับเส้นสายด้านข้างนะครับที่ยังมีความคล้ายเดิมนะครับเป็นเส้นสายที่จะรดตั้งแต่ไฟหน้าจนไปถึงไฟท้ายตัวรถนะครับ พร้อมกับราวหลังคาด้านบนที่ติดตั้งมาให้นะครับเพิ่มความสมบุกสมบันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น พอมาดูที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับ มีความคล้ายคลึงกับเจ้า Honda City นะครับ เป็นเส้นสายที่เป็นไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ พร้อมกับตัวฝากระโปรงด้านท้ายนะครับที่มีการดีไซน์ใหม่นะครับ และ Ground Clearance ของตัว All New BRV นะครับที่ Ground Clearance อยู่ที่ 220 มิลลิเมตรซึ่งก็ถือว่ามีความสูงพอสมควรนะครับที่สามารถลุยอะไรได้ต่างๆนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ Honda ใจป้ำใส่ตัว Honda Sensing ให้กับรถ segment ระดับนี้นะครับ ก็คืออัดเต็มให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องจราจรหรือว่า RDM ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องจราจรหรือ LKAS ระบบเตือนการชนรถ และก็ช่วยเบรกนะครับ CMBS ระบบควบคุมความเร็วแปรผันนะครับหรือว่า Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับหรือว่า LCDN นอกจากนั้นยังมีตัวระบบอำนวยความสะดวกออปชันอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรีโมทที่เป็น Engine Remote Start สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้จากภายนอกรถ ระบบล็อกรถอัตโนมัตินะครับเมื่อเดินห่างออกจากตัวรถนะครับหรือว่า Walk Away Auto Lock ระบบล็อกรถอัตโนมัตินะครับ Auto Door Lock by Speed นะครับเมื่อรถขับไปในความเร็วที่มากกว่า 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถก็จะล็อกอัตโนมัติ และก็ระบบแสดงภาพมุมอับสายตานะครับหรือว่า Honda Lane Watch นะครับซึ่งจะมีกล้องติดอยู่บริเวณกระจกมองข้างด้านซ้าย ในส่วนของภายในนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมาตรวัดนะครับที่เป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะครับเหมือนกับตัว Honda City พวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับพร้อมกับหน้าจอตรงกลางนะครับที่เป็นหน้าจอ Infotainment รองรับตัวระบบ Apple CarPlay นะครับนอกจากนั้นยังมีการดีไซน์ตัวแผงแอร์นะครับแผงควบคุมแอร์ใหม่นะครับตัวเบาะนั่งของ BRV นะครับก็จะเป็นด้านหน้า 2 ตรงกลาง 3 แล้วก็ด้านหลัง 2 นะครับรวมเป็น 7 ที่นั่ง ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 16 วาล์วนะครับในเวอร์ชันอินโดนีเซียนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 121 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ และก็เกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์ที่ยังพึ่งพาได้อยู่นะครับแต่ว่าเวอร์ชันไทยจะมีการใช้เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบมาใส่หรือไม่นะครับต้องรอติดตามกัน ส่วนสีตัวถังภายนอกคันนี้นะครับมีมาให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับก็จะมีสีขาวมุก Premium Opal White Pearl นะครับสีดำ Crystal Black Pearl สีเทา Modern Steel Metallic สีเงิน Luna Silver Metallic และสีขาว Truffle White นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของ All New Honda BRV นะครับ 2021 ซึ่งได้ทำการเปิดตัวที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประเทศไทยจะมีรายละเอียดและออปชันเป็นอย่างไรบ้าง ต้องคอยรอติดตามกันนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ